ปกติต้องท่าล่ะคันมันบ่ป่ายมันบ่ออกอ่ะ
ปกติต้องท่าล่ะคันมันบ่ป่ายมันบ่ออกอะ
ถ้าบ่ไปบ่ออกเลยนะครับ
เพราะว่าเราหยุดไว้2 ปีแล้วนะก็คือมันไม่ออกก็ไม่เปิดสักทีปล่อยมันไว้แบบนี้
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมื้อนี้นะครับผมหมอลงติดตามแปลงที่ลูกศิษย์ได้เฮ็ดไว้ของเดือนที่แล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้กับกลุ่มหยัง หรือว่าเป็นเกษตรกรโดยตรง เป็นจังไดนะครับ เพิ่นบอกว่ามียางหน้าตายนี่หลายว่าซั่นนะครับเฮาก็จะไปเบิ่งกันว่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้1เดือนนะครับ ว่ามันสิได้ผลขนาดไหนไปพี่น้องมานะครับ
เอาเจ้าของสวนไปทางไหนล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะซื้อหยังอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใด
เอาหมดเลย
ซื้อกระแตจ้าซื้อเข้าโรงเรียนเนาะก่อนนิกาสาแก้ว
ครับ กรนิกาสาแก้ว
อยู่บ้านคำบง
ครับผม
ตำบลดงเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
นะครับอันที่เดือนที่แล้วลูกศิษย์ได้ขึ้นมาเฮ็ดแปลงไว้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เขาเจ้าติดต่อมาเขาเจ้าว่าจังไดแน่
เพิ่นก็ติดต่อมาว่าอยากมามียางหน้าตายบ่ประมาณนี้นะอยู่สวนโอ้มันก็หลายโพดแล้ว
ครับผม
พอดี อยากมาทดลองให้นะค่ะว่าสิ ลองเบิ่ง
เขาเจ้ามานี่มาวานบ่หรือว่าป้าย
เมื่อวาน
มาวานรอบต้นแม่นบ่ครับ
รอบโคน แม่นจ้ะรอบโคนต้น
นะครับวานเนาะแล้วสวนนี่นี่ปกตินี่ป้ายยาบ่
ปกติต้องท่าล่ะคันมันบ่ป่ายมันบ่ออกอ่ะ
ปกติต้องท่าล่ะคันมันบ่ป่ายมันบ่ออกอะ
ถ้าบ่ป้ายบ่ออกเลยนะครับ นะครับเอาจะมาเบิ่งกันนะครับที่ว่ายางมันตายหนึ่งมันบ่มีเล่นบ่
แม่นจ้ะมัน
มันบ่เยิ้มบ่แย้มบ่มีหยังเล่นบ่
แม่นมันกรีดแล้วมันก็บ่มียางซึมจังซี่นะ
โอ้บ่มีซึมนะครับ
เฮาก็ปาทิ่มไว้บ่เปิดหน้าใหม่แล้วบางเทื่อก็ปล่อยเปลือกแตกไปนะจาก2 ปี3 ปีเฮาจังลองมาเปิดใหม่จังซี่นะ
แล้ว ปีนึงเนี่ยใส่ปุ๋ยจักรอบ
ซุมื้อนี้เหลือปีละรอบ
เพราะว่า <laughs> อุ้ย
ปุ๋ยมันแพง
มันแม่นปุ๋ยมันแพงปุ๋ยมันแพงยางเฮามันก็บ่ออกนะมันก็สิซื้อปุ๋ยซุมื้อนี้มันก็แพงอยู่คือว่า
<laughs> เพราะว่าปุ๋ยมันแพง ยางมันบ่ออกนะครับเพิ่นก็เลยว่าซื้อรถปุ๋ยลงเพราะว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ย
แม่นจ้ะ
แม่นบ่ถ้าเกิดว่ามาเฮ็ดมื้อนี้แล้วเห็นยางมันออกล่ะ สิซื้อปุ๋ยเพิ่มบ่
นี่ก็ให้มันเบิดซะก่อนนะ
ยางอยู่นี่จักปีละ
ห่วยยางตัวนี้ปลูกปี47
ปี47นะครับ10กว่าปีเนาะ อ่ะนะครับเราจะมาดูกันต้นแรกนะครับต้นนี้เห็นบ่
แม่น
ว่ามันสีเยิ่มสีแย้มสีไหลสีออกบ่เอามองไหนจัดไป
<laughs>
นะครับเปิดไมค์เลยนะครับตัวนี้
เขาจะมาเบิ่งกัน มีดก็บ่แม่นมีดอันที่ข่อยกรีดประจำน่ะนะ บ่แม่นมีดกี่ไป
เอามีดพ่อหมอบ่ <laughs> นี่นะครับ ต้นแรก เป็นจังได ฮะ
โบมาใส่เลยว่าอย่างนี้
ว่าต้นแรกเป็นจังไดอะ
มันก็ซึมอยู่มันซึมออกมาอยู่นะก็มีแนวโน้มว่าสิ มีน้ำยางอยู่
จากปกติ
จากปกติมันก็คือว่าแล้วมันบ่ได้กรีดดนแล้วน่ะนะ มันบ่ออกก็เลยปาทิ่มไว้ซื่อๆบ่ได้ลองเลยนะ
มันบ่ออก นะครับอ่ะไปดูต้นที่สองกันนะครับ ไป
จังสิเปิด
มาดูต้นที่สองนะครับตัวนี้ มีเคยซื้อยาตัวอื่นมาเฮ็ดบ่มาเฮ็ดแก้ปัญหาพวกนี้มีบ่
เคยตะกี้นั่นเพิ่นเอาปุ๋ยนี่ล่ะแต่ว่าเอามา บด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 แล้วก็เอามาป้ายตรง หน้า
แล้วมันออกบ่
มันก็บ่
มันก็บ่
<laughs> มันก็บ่ออกจนค้านคือว่าแหละเฮ็ด
มันก็บ่ออกเฮ็ดมาหลายอย่างเลยมันบ่นี่
เฮ็ดหลายอย่างแหละคือกันก็
อ่ะนะครับตัวนี้ก็คือต้นที่สองเนาะ
จ้ะ
เป็นไง ฮะ เป็นไง เป็นไง ฮะ
เสียดาย
เสียดายไปหาผัวกับลินมาไป
นะครับอ่ะไปเอามาลองเบิ่งไว้จากต้นแน่ว่าเฮาเพื่อสิฮอดกีบฮอด10ต้นนี่เฮาสิกลับมาเบิ่งกันว่ามันสิได้หลายปานใดมีแนวมาห้องบ่มาไปหามาเร็วๆมีลิ้นบ่ต้นอยู่ต้นสุดท้ายนะเร็วๆเร็วๆเร็วๆมานั่งเอาลวดมานั่ง
ต้นที่3นะครับเบิ่งกันว่ามองใดอ่ะเปิดเลยครับ เลือกเอามองใด
มันซึมอยู่
ฮะ
มันมียางซึมอยู่นี่
ไม่อย่างซึม
ถ้ามันสิบ่ออกนั่นมันสิบ่มียางซึมเลยนะ
ถ้ามันสิบ่ออกบ่มีเล่นบ่
คนล้นคนล้นไปเลยนะ
นี่คือต้นที่4นะครับ
พวกนี้แห้งบ่ค่อยออกพวกนี้
พวกนี้แห้งบ่ค่อยออกว่าสั้นเอานี่ฟังนี่ครับ
กรีดจังได๋จ่อเบิ่งหม่องใดนี่ก็บ่อยากออกนะ
เดี๋ยวเบิ่งหม่องใดก็บอกเลยเอานะครับ เบิ่งเลยมื้อนี้ ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้มันบ่บัดนี้ สิมันขึ้นบ่ ฮะ
มันอยู่คันมันออกแนวนี่คันมันซึมนั่นนี่บางเทื่อน่ะคือเฮากรีดน่ะมันบ่ซึมเลยนะ
ครับผม คือบ่มีซึมบ่มีหยังมันสิเป็นจังซี่แม่นบ่ มันสิเป็นขาวเป็นแลน
ขาวเป็นแลนเลยนะมันสิบ่ซึมเลยนะยางน่ะ
ครับผมเอ้าต้นที่4ผ่านไปไปเบิ่งต้นที่5กันต่อ นี่นะครับติดกันเลยนะครับประเทศไว้ อยู่กับท่อมน้อยค่อยรักเพิ่นนี่ล่ะติดกันเลย นะครับเอา มองเจ้าที่เปิดเลยครับ เปิดต่อไปเลยนะครับเปิดแล้วก็ได้เปิดแล้วก็เปิดต่อนะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้เจ้าของสวนเพิ่นเลือกเองนะครับที่จะกรีดพ่อหมอไม่ได้เลือกให้นะว่าตัวกรีดหม่องใด <laughs> เห็นบ่ มือเพิ่นมาเฮ็ดนี่เพิ่นเลือกเอาหรือว่าเจ้าเลือกให้เพิ่น
เลือกให้เพิ่นจ้ะ
เลือกให้เลยว่าต้นใดมันบ่ออก
ต้นกับของว่ามันบ่ออกคักแล้ว มันหลายโพดในสวนน่ะ
จักไร่อยู่นี่
แปลงนี่6 ไร่จ้ะ
6 ไร่ไต่เท่าใด
โอ้ตายหลายอยู่เลย
หลายประมาณเท่าใด
บ่ได้นับแต่ว่าหังฮู้ว่าหลายนะ
นี่นะครับดูนะครับต้นที่5เนาะ นี่นะครับ ลักษณะที่มันออกนะครับ
นี่จังสิมีน้ำยางอยู่บัดฮอดนี่เบิดน้ำยางก็มีจังสินะกรีดไปได้
อันนี้ต้นที่6นะครับตัวนี้ เพิ่นก็กรีดมาหลายปีแล้วนะครับยางก็จะ20 ปีละ ตัวนี้นะครับโอ้ เอาตรงนั้นเลยนะ6 ต้นนะครับตัวนี้ต้นที่6ต้นที่7ตัวนี้
พอดีมีสังกะรีหน่อยมานำนี่
ครับดู ฮะ
บ่ทันได้ฮอด
บ่ทันได้ฮอด ถ้าเกิดมันถึงมันสิขนาดใด ฮะ
อันนี้บ่ทันได้ฮอด
แต่ถ้าพูดถึงถ้ามันถึงนะมันสิขนาดใดที่เห็น
มันก็สิไหลเนี่ยอยู่นี่มันซึมอยู่นะมันมียางซึม บางเทื่อมันก็ บางเทื่อน่ะยางหน้าตายน่ะ บางเทื่อมองนี่เปิดมี เฮาย้ายมองไม่มองหม่องก็บ่มีก็มีน่ะนะในต้นน่ะ
อยากสิลองมึงบ่ซั่น
ในต้นนึงน่ะ
บ่อยากสิลองมึงบ่ ว่าเปิดนี่ว่ามีแม่นบ่
แม่น
ว่าทั้งแต่มันสิมีบ่
ลองเบิ่งข้างล่างเนาะ
ลองนะครับ นี่นะครับพิสูจน์ให้ดูเลยว่าบางคนบอกว่าแม่นแล้วเปิดแต่ทั้งเทิงมันก็มีว่าซั่นเฮาก็จะมาเบิ่งทั้งใต้กันนะครับเปิดนะครับ ครับดูนะครับข้างล่าง นี่นะครับเพิ่นสิเปิดให้เบิ่งเลยนะครับ ให้สิแขนหดหาโป๊ะเพิ่นบัดนี้ อ่ะ คุณพี่บอกว่า ตอนแรกถ้าข้างบนมีข้างล่างจะไม่มีใช่ไหม
แม่น
แล้วตอนนี้ล่ะคิดว่าจังใดบัดนี้ ฮะ คิดความคิดความคิดว่าจังใดณตอนนี้ที่เห็น บนมีล่างมีซื้อเสียมองได้อีก อยากจะพิสูจน์อีกนะครับต้นนี้แหละเอ้ามองได้อีกลองดู
ข้างนี้บ่ฮะ
บ่สิคิดว่าสิบ่มีเราคิดว่าสิบ่มีมองได้
เอาต่อจากหน้านี่แหละเพราะว่าหน้านี่น่ะได้หยุดย้อนหยังนอนมันบ่ออก
อ่ะลองเบิ่งมาพี่น้องกิด เป็นไง เอาเป็นยังไงบัดนี้ที่บอกว่า มันบ่มีเอา หนึ่งนะครับ หนึ่งข้างบน เพิ่นบอกว่าถ้ากรีดข้างบนออกข้างล่างจะบ่ออกกันบ่ก็เห็นแล้วว่าข้างล่างออกแล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่า มองนาเก่าที่มันตายมันจะบ่มีแม่นบ่มีไปครับ อันนี้พี่พิสูจน์เอง
อันนี้ไหลอยู่ มีซึมออกอยู่
ที่เอามองได้อีกบ่
เพราะปกติมันสินานนี่ อันนี้ไปเลยนะ
มันจะเป็นแบบนี้
แมนเหมือนข้างบนเนี่ย
นะครับเหมือนข้างบนเนี่ย
พอเขาเจาะแล้วบ่ออกป๋าทิมเจาะแล้วบ่ออกกับป๋าทิมจังซี่เลยอันนี้เรากรีดมาได้ครึ่งทางมันหมดเราก็หยุดเลย
ครับผม
บางเทื่อก็ออกมาฝั่งนี้ ออกมาหัวท้ายบ่ออกก็มีจังซี่นะ
ครับแล้วมือนี้ที่เห็นนี่คือต้นนี่เนี่ย3จุดอยากพิสูจน์แล้วแม่นบ่
แม่น
พิสูจน์แล้วแม่นบ่พิสูจน์แล้วคิดจังได3จุดนี่อันนี้ไรพยุทธ์เลยครับนะครับไปต่อนะครับต้นที่8ต้นนี้ มา เพิ่นกับพิสูจน์เบื้องแล้วนะครับ <laughs> ว่าต้นเนี่ยมันสิมีหม่องบ่ออกบ่ออกแต่ว่าเป็นจังได ออกเบิดทุกหม่องบ่
ออกทั้ง3จุด
ออกทั้ง3จุดนะครับ นะครับมาดูนะครับต้นที่8กันนะครับตัวนี้ เปิดเลยครับมองใด
ใส่ดีเลยเฮา
บ่ออกเพราะว่ามันมีปลวกบ่อ้าวลูกเพิ่นว่าบ่ออกว่าซั่นนะครับเฮาจะมาเบิ่งกันนะว่าออกบ่ออกนะพี่น้อง นี่
นี่คือต้นที่8นะครับไปดูต้นที่9นะครับ9กับ10นะครับจะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็น่าจะ
เต้ลบลูก
โอ้ น่าจะ ใหญ่ก็มูหมดตัวนี้ แง่บ่ถึกทหาร
ส่วนมากหน้าตายสิเป็นพวกต้นใหญ่ๆนี่แหละ เวลามันออกมันจะออกเยอะ
มีเดียวออกไม่ทาไม่ป้ายก็ออก
แม่น บ่ท่าบ่ป้ายก็ออกแล้วบาดนี้ก็หยุดไปซื่อๆจังซี่นะ
นะครับเอานะครับเรามาดูกันต้นที่9นี่นะครับต้นที่9ในความรู้สึกมาอีกแล้ว
ออกอยู่
ฮะ
มันออกอยู่นี่
มันออกอยู่
มันมีน้ำยางแล้วนี่
มันมีน้ำยางแล้วแต่ก่อนตัวนี้มันบ่บอกเลยสิ
แต่
มันหายไปโดนไป
มัน ข่อยบาหยุดไว้มันสิ2 ปีแล้วบ่
มันหายไปโดนกันเลยบ่กี่เลย
แม่นบ่กรีดเลยคือต้นส่วนมากพวกที่เอาป้าไว้เนี่ยคือมันบ่ออกแล้วก็บ่กรีดก็ของมันเรื่องกรีดบ่แล้วคือพร้อมนะยางก็เลยว่า ขันจอมันจังซี่นะ
ครับผม นะครับเป็นการที่ คือฐานนี่ก็เสียดายเนาะ
จ้ะ
ไหลอับต้นแล้วมาเบิ่งต้นสุดท้ายพี่น้องต้นนี้คือต้นสุดท้ายครับต้นที่10นี่ อ่ะ10 ต้นนะครับทั้งหมดเนาะ เราจะย้อนไปดูกันที่ว่าเราคุยกันบอกว่า ทำไว้2ต้นใช่ไหมที่ว่าจะไปดูในถ้วยว่ามันจะมีเยอะกี่ไม่เยอะไปดูกันนะครับ10 ต้นครบแล้วนะ
แต่เราจะกลับไปย้อนดูกันนะครับ
อ่ะนะครับที่คุยกันไว้เมื่อกี้นะครับ เฮ็ดไว้2โป๊ะนะครับว่าเพิ่นสิพอใจบ่เขายางคุยพุ่นมื้อนี้ครับตอนนี้ก็เวลา4 โมงแลง นะครับผมแม่นบ่ อ่ะถ้าได้เห็นซ้ำนี่แต่มันก็ยังหยดยนบ่ อ่ะถ้าได้เห็นพอซ้ำนี่นี่ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนี้
ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันเป็น เปิดใหม่นะ
มันเป็นเปิดไหม
ปกติเฮาเปิดใหม่มันก็บ่ได้ออกหลายอยู่แล้ว
ครับผม
จนกว่าเฮาสิได้หน้ามีดมันสิอยู่ประมาณ เส้นสองเส้นพุ่นนะยางจังสิเริ่มออก
วันเส้นสองเส้นมันจังสิเริ่มออก
แม่น
มื้อนี้นะครับกะเฮ็ดทั้งหมดครบ10 ต้นแล้ว ได้จ้างทำจ้างพูดจ้างคุยไหมเนี่ย
ไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้าง
<laughs> ไม่ได้จ้าง
แล้วเห็นที่ว่า10 ต้นน่ะที่เห็นเนี่ยคิดว่ายังไงณตอนนี้ความรู้สึกจากตอนแรกกับตอนนี้
ก็ถือว่าโอเคนะ
ก็ถือว่าโอเคนะ
เพราะว่าเราหยุดไว้2 ปีแล้วนะก็คือมันไม่ออกก็ไม่เปิดสักทีปล่อยมันไว้แบบนี้พอดีพี่เข้ามาพี่บอกว่าลองดู เอาปุ๋ยมาใส่ให้นะรอบโคนต้นแต่พี่ก็ไม่ได้บอกหรอกว่าใส่ปุ๋ยอะไร
ครับผม
เขาบอกว่ารอ1 เดือนถึงจะมาเปิดมาดูกัน นี่ก็ครบ1 เดือนเราก็มาดู
แต่ก่อนนี่เคยเอายาตัวอื่นมาทำไหมมาป้ายมาทำอะไรมาทุกอย่างไหม
ตัวที่หน้าตายนี่ก็คือจะไม่สนยุ่งเลยจะไม่เอายาใส่เลย แต่ถ้าใส่ยาบางครั้งคือเรากรีดไปแล้วนะหน้ามันจะไม่มียางซึมเลยเราก็ไม่สนใจเลยนะเราก็ปิด
ก็ปล่อยไปเลย
ใช่ก็จะปล่อยไปเลยก็จะกรีดเฉพาะต้นไหนที่มันนี่หน่อย
ครับแต่ส่วนนี้ก็คือป้ายใช่ไหม
ป้ายใส่
ป้ายนะครับโอเคครับวันนี้นะครับ <coughs> ผมยืนอยู่กับพี่กระแตนะครับไม่ใช่กระต่ายนะกระแตนะครับวันนี้เนาะก็เห็นกันแล้วเนาะ ได้เสียตังค์ไหมที่มาทำ
ไม่ได้เสียค่ะ
ไม่ได้เสีย ฟรีใช่ไหม
ฟรีค่ะ
นะครับ เกษตรกรท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับไม่เชื่อว่า มันไหลจริงไหมทำได้จริงไหมให้โทรหาพี่กระแตได้เลยเบอร์อะไรพี่บอกเขาหน่อย
เบอร์ 0986765852 ค่ะ
ครับผมไม่เชื่อโทรได้นะครับ
โทรถามได้ค่ะ
แต่กลางคืนจะโทรนะ <laughs> ไม่ว่างนอนนะครับวันนี้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่กระแตนะครับที่ ได้มาทำเป็นสวนทดลองแปลงทดลองให้กับเกษตรกรท่านอื่นที่เห็นนะครับเนาะใครที่มีปัญหายางหน้าตายนะครับยางตายนึ่งน้ำยางไม่ค่อยไหลน้ำยางไหลน้อย ทักเข้าไปได้นะครับในเพจนะครับพ่อหมอเกษตรนะครับ Facebook YouTube พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พร้อมลงพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับช่วยเหลือทุกจังหวัดทุกเขตนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ